สับเลย เนี่ยนะเอาดุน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  ดุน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  ดุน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 เดี๋ยวยิงถือเดี๋ยวขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเพื่องสูงพี่น้อง
เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้ปลาค่อใส่นี่สองโลอีกขีดหนึ่ง
มาครับพี่น้อง มีเวลาสองชั่วโมงครับพาพี่น้องเขาคลองสุดครับพี่น้อง คลองสุด แถวแถวบ้านนี่แหละครับ กราบสวัสดีพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม หาอยู่หากินจะเช้าครับ ชั่วโมงสองชั่วโมงเพื่อว่าจักตัวครับ ทางที่หกเนี่ย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ไปเนาะ เจอกันอยู่หมายครับผม ลุยปลาหาหมาย ไม่พี่น้อง หมายเหนียวบ่ได้เข้ามาหลายปีแล้ว ไปพี่น้องไป เดี๋ยวพวกกันอยู่หน้าไม้นะครับ ห่อนหน้าไม้แล้วพี่น้อง นี่ละไม้ผม มีของเกี่ยวมาจากนี่ครับ เดี๋ยวของไงไปหัน ปัดปีตัวนี้พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวมัดตั้งปุ่น ยิงระยะบ่ไกลครับ ไปพี่น้องไป พอนึงหมายเลยครับผม หมายสวยอยู่ไหมนี่ไม่ได้เข้ามาหลายปีแล้ว มาพี่น้องบัด ขอพี่น้องที่ไก่นี่ เอาที่มาก่อนดำๆใส่มัน แปดขีดพี่น้องเดี๋ยวรอมาก่อน ใจเย็นครับ โพวะนี่งอนนี่ เตะเท่าไหร่ครับ มาพี่น้องมามาแล้ว จุลึกครับ สับเลย เนี่ยนะเอาดุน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  ดุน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  ดุนเท่าไหร่ ใส่ว่าเจ็ดแปดขีดที่หอดบ่แล้วพี่น้องคือเบาเลย ดุนเท่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดุนเท่เลยพี่น้อง ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเตรียมแหลกมาแล้วพี่น้องดุนเท่เลย อุ้ยเต็มข้อ มีเหลือ อื้อของพี่น้องเดี๋ยวนี่สร้างเบื้องว่า เปียกขีดอีหลีป่ะ ระยะยิงบ่ไกลพี่น้องประมาณ สิบเมตรนิดๆสิบนิดๆประมาณบ่เกินสิบสามเมตรพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวแต่แต่สั่งบุม อ่า อืม ไม่หลุดหรอกจ้าเต็มลำเลย อืมบาท เท่าไหร่ หกขีด <laughs> งวดเปียดพี่น้องครึ่งกิโล หกจุดหนึ่ง โอ้ หกขีดกว่าพี่น้อง อ๋อ ขีดพี่น้อง แต้มแรกครับผมใส่กำลังกินใส่งามอยู่ แจ๋ว นี่เข้ามาอีกบ่ ตามดุนพี่น้อง จังพี่น้อง จะมาบ่ ดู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  ดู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  ดูดูพี่น้องดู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  ดึงมาหมดเลยเนาะ โอ้ย ยางเส้นเดียวพี่น้อง บ่กล้าครับ ยางเส้นเดียวยางเส้นเดียว ถือใส่โน่นนี่เนาะ อืม จะไปลงเอาที่พี่น้องบาด คือบ่ดิน อืม ดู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  ดูดูดูสาวอย่างเดียวสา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 ว สาวสาวสาว เดี๋ยวผมจะซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องซ้ำต้องซ้ำบ่ซ้ำบ่ได้ ใส่งามอยู่ครับน่าจะมีสองบวกอยู่ ผมว่านี่น่าจะถือหัวเลยนะ โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องซ้ำพี่น้องบ่ซ้ำบ่ได้ เฮ้ยปลาคอจีอย่าว่า ปลาคอจีไม่ใหญ่ปะนั่น ตัวเหลืองพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องซ้ำต้องซ้ำ เนี่ย ซ้ำพี่น้องซ้ำ มันหัวปลาอย่างเดียวนี้ <laughs> ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาอย่างพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาอย่างเดียวนี้ มันปลาคอดิตัวใหญ่แต่ ปลาคอพี่น้องแต่ตัวใหญ่ เสียละ กลางกับบานเลย อุ้ยปลาคออีหลีพี่น้อง หมกย่างไงเลย ปาดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นป้องนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าปลาดูพี่น้อง ปลาคอน้ำสิงไงปะนั่น ปื้อ มันเป็นประวัติศาสตร์ครับผมปลาคอใส่นี่ โอ้ยกระบอกกระตก ได้ลูกนี่อยู่พี่น้องโอ้ยนี่ ปลาคอตัวนี้ มันมีโลไปพี่น้องไม่หนักกักหนักเนี่ยแท้ปอด ปืดปลาคอตีเนี่ย ตัว ปอด ปลาคอ โคตรปลาคอ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวมีสั่งพี่น้องเบิ้งครับว่า มันก็โพดที่ปลาคอตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาจากไหนหรอบาด ปลาคอไก่บ้านผมก็เห็นตัวใหญ่เป็นอีกเทื่อพี่น้อง นี่แหละตัวแรกที่ผมเคยเห็น เดี๋ยวนะ รู้ไปปะ ฮึบ เดี๋ยวเดี๋ยว สองโลพี่น้อง สองโลหนึ่งขีด ประมาณเอาลูกดอกออกอยู่ประมาณครึ่งขีดพี่น้องสองโลหนึ่งพอดี ปื๊ดปลาคอสองโลพี่น้อง ป๊าดก็ใหญ่บ่ประมาณปลาดู เดี๋ยวได้ไก่ก็เป็นตะบูนไกลๆพุ่น
มาแล้วเด้อพี่น้องแต้มสองวน เออปลาคอใส่สองโลกว่าพี่น้อง สองโลหนึ่งขีด ใหญ่แห้งดีครับ เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้ปลาคอใส่นี่สองโลอีกขีดหนึ่ง อืม หมายใกล้บ้านพี่น้องออกมาจากบ้านมันสามกิโลครับ ของใกล้บ้านนี่แหละโอเคพี่น้อง เดี๋ยว มาตามมาลุ้นตัวน้ำกันว่าที่พ่ออีกตัวป่ะ
ต้องกราบขอไปพี่น้องหลายๆครับ ลืมเอาลิ้น ตัดแสงครอบหน้ากล้องครับพี่น้อง โอ้ย
ได้เห็นปลานะผมมาบูน้ำได้ใส่กันมันใส่เลนตัดแสงเพราะว่าเห็นปลาคอใหญ่มาเลยพี่น้องนี่มาแตะบุญกับคอยมาคอยมาเมื่อนี้ยิงอยู่นี่ ระยะสิบกว่าเมตรนี่ ที่ได้ก็มันใส่เลนตัดแสงนี่พี่น้องจะได้เห็นน้ำผมอยู่ ยิงปลาคอลูกนี่เข้าแถบใบเลยพี่น้อง หัวพอกครับ ยิงปลาคอใหญ่หอดกับวัตถุครับ ปากหอดนี่ หอดหอดเอียงกอเชือกพอดีพี่น้องก็อยู่อันนี้อันนี้พ่นโตไปอยู่ อันนี้สอดท้องพอดีพี่น้องเหลืออยู่จุดนอกครับก็เลยดินบ่แห้งแต่มันบ่ได้ถึกจุดนอกเนี่ยผมว่านี่ ตกใส่บุ ปลาคอใส่นี่แต่เพิ่นได้เรียนนี่เว้ย ถ้าขนาดถึกจุดนอกกระโดดยังเรียนไปจนมุมอยู่หั่นพี่น้องตำพุ่มหญ้านั่น อยู่สั่งมั่ง เลยดึงมาครับ ปลาเป็นอยู่ไกลพี่น้องปลายังดำอยู่ไกลกัน เดี๋ยวเดี๋ยว อู้ดำดำพี่น้องไก่แห้งยิงได้ยิงถือเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเพื่องสูงพี่น้อง คือกระฟุกรอด ชัดเจนว่ารอดครับพี่น้อง รอดมันคืบหนึ่ง ไอ้มันปลาดูพี่น้องปลาดูก็จะใส่สองอยู่ ผมเพิ่มยางพี่น้อง ปลาเพื่อปลาขึ้นไกลครับเพื่อไม่ไหวครับพี่น้อง เพื่อหันขามหลังเป็นคืบผมยังรอดเป็นคืบอยู่มาบาทนี่สองสิบเลยสิบสามกับสิบสี่มิล อือ แรงสุดๆถีบหงายเงือบ คุมแรงไม่ต้องพูดถึง มา เอาละบาทไกลๆไม่ต้องเพื่อพี่น้องระยะสิบห้ายี่สิบไม่ต้องเพื่อมันละ เวลาเบิดพี่น้อง สรุปแล้วจะได้สองเต็มเท่านี้ละ สัตว์สามตัวได้สองเต็มแต่ว่าโอเคพี่น้อง จะดูตัวนั้นขึ้นไกลโพด ยิงมาถึงครับมินิ ยางเส้นเดียว ตอนนี้ใส่ยางสองเส้น เวียนเข้ามาเลยพี่น้องจะตียาน ไปพี่น้อง หมดเวลาแล้วครับเก็บของกลับบ้านดีกว่า ครับพี่น้องกลับบ้าน สองเตียมตัวกลุ่มครับ สองโลกว่า สองตัว สองตัวนี้ก็เกือบสามโลพี่น้อง ไปครับ ทุกคนพี่น้อง อู้ เมื่อยอยู่เด้ อย่างออกจากป่าระยะ ครึ่งกิโลนี่ พุ่นครับหมายอยู่ไหนพุ่นลงยางครับ เขาเขาหมายอยู่มันตัวนี้พี่น้องนี่ กลางป่าพุ่น ไปครับ ครับพี่น้องก็ถือว่า หมันหมันอยู่ครับมื้อนี้ ออกมาสองชั่วโมงพี่น้อง ได้ช่อนใส่สองโลกระบี่ขีดหนึ่งหมันแห้งพี่น้อง ตัวที่สามเนี่ยเป็นปลาโดพี่น้องคิดว่าปลาโดขนาดดำๆยิงบ่ถึกระยะไกลประมาณระยะไกลประมาณยี่สิบเมตร มินิพี่น้องยิงบ่ถึงยางเส้นเดียวมันใส่ยางสองเส้นก็ที่ได้รุ่นอยู่ครับลอดท้องประมาณคืบหนึ่งนี่แหละเพื่อคืบนี่ลอดคืบ ไปพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เจอกัน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับผม